ศูนย์บริหารความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานมหาวิทยาลัยมหิดลและเทศบาลเมืองบางกร่างจังหวัดนนทบุรีประกาศเตือนกรณีเกิดเหตุสารเคมีรั่วไหลโรงงานพื้นที่บางขุนแก้วอำเภอนครชัยศรี รองศาสตราจารย์ดร.เอกราชเกตวันรักษาการแทนผู้อำนวยการศูนย์บริหารความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานมหาวิทยาลัยมหิดลออกประกาศศูนย์บริหารความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานมหาวิทยาลัยมหิดลแจ้งเตือนกรณีเกิดเหตุสารเคมีรั่วไหลโรงงานพื้นที่บางขุนแก้วอำเภอนครชัยศรี เนื่องจากไม่สามารถระบุชื่อสารเคมีได้จึงขอให้บุคลากรและนักศึกษาส่วนงานภายในวิทยาเขตศาลายาหลีกเลี่ยงการออกนอกอาคารและไม่ควรอยู่ในบริเวณพื้นที่โล่งแจ้งสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเพื่อป้องกันระบบทางเดินหายใจหากมีอาการผิดปกติทางร่างกายควรพบแพทย์เพื่อประเมินอาการพร้อมติดตามประกาศจากศูนย์บริหารความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานมหาวิทยาลัยมหิดล เช่นเดียวกับเทศบาลเมืองบางกร่างจังหวัดนนทบุรีออกประกาศเกิดเหตุสารเคมีรั่วไหลทำให้บริเวณรอยต่อจังหวัดนครปฐมและจังหวัดนนทบุรีส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงเป็นวงกว้างขณะนี้มีการแพร่กระจายสารเคมีจากพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดนนทบุรีทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยขอให้ประชาชนในพื้นที่อย่าตื่นตระหนกหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งควรอยู่ในบ้านหรือห้องที่มีการฟอกอากาศหากจำเป็นต้องออกนอกบ้านต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยหากประชาชนมีอาการผิดปกติให้พบแพทย์ทันที